นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวยโอจี
มวยคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงเทพวารินเกียรติเพชร น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์และพันมงคลสอเฮงเจริญนะครับหรือสอสกาวรัตน์นะครับนักมวยฝ่าย
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สอง
น้ำเงินนะครับ แล้วก็
ฝ่ายแดงเทพวารินเกียรติเพชรฝ่ายน้ำเงินพันมงคลสอสกาวรัตน์
สำหรับเทพวารินนั้น ลักษณะรูปมวยนั้นเป็นมวยถนัดเข่านะครับ ประกบตีเข่าเป็นมวยฝีมือท่านผู้ชมโปรดสังเกตนะครับ เทพวารินเกียรติเพชรนั้นนักมวยฝ่ายแดงอยู่ทางซ้ายมือในจอทีวีนะครับ ส่วนทางด้าน พันมงคลสอสกาวรัตน์นั้น อายุสิบเจ็ดปีตอนนี้นะครับวัยอ้อๆทีเดียวส่วนเทพวารินนั้นยี่สิบเอ็ดปี นะครับ เทพวารินเป็นชาวจังหวัดสงขลา แล้วก็พันมงคลนั้นเป็นชาวจังหวัดชลบุรีเลือดน้ำเค็มนะครับ มวยคู่นี้เป็นมวยที่ประกบ ได้ถูกคู่เมื่อกี้คุยกับเชนเมืองชนบอกว่า นักมวยทั้งสองฝ่ายเป็นมวยเข่าทั้งคู่ทีเดียวแล้วก็เป็นมวยฝีมือนะครับ วันนี้เราดูมวยเข่าไปแล้วหนึ่งคู่นะครับ และคู่ที่สองนี้ก็ ฝีไม้ลายมือก็ไม่เบาทีเดียว นักมวยฝ่ายแดง เทพวารินนั้น ดูจะได้เปรียบในเรื่องของความใหญ่นะครับ ใหญ่และหนากว่า ส่วน พันมงคลนั้นรูปร่างก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่า ค่อนข้างที่จะบางกว่านิดนึง แล้วขอเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่ามวยเวทีสยามอ้อมน้อยนั้น เริ่มชกเวลา สิบสองนาฬิกาถึง บ่ายสองโมงในการถ่ายทอด แต่มวยคู่ประกบในรายการนั้นเรามีให้ชมถึงสิบเอ็ดคู่ด้วยกันเก็บค่าดูยี่สิบบาทเงินรายได้จาก การเก็บค่าผ่านประตูนั้นจะนำไปมอบเป็นทุนอาหารกลางวัน ให้แก่นักเรียนที่ยากจนตามชนบท เราจะทำการมอบหนึ่งครั้ง คงจะเป็นต้นเดือนหน้า ห้าโรงเรียนนะครับเราจะแจ้งให้ทราบทาง ทีวีสีช่องสามให้ทราบแล้วก็มารับรางวัลกันที่เวทีแห่งนี้นะครับ ทั้งคู่ยังไม่ทำอะไรกันอยู่ ครับพันมงคลนั้น เป็นมวยค่อนข้างที่จะมีอาวุธเข่าเป็นหลักทีเดียว ส่วนเทพวารินก็เข่าเหมือนกันแต่ยังไม่ได้แสดงพิษสงให้เห็น และเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ แอนตาซินยังมอบ รางวัลให้แก่นักชกในรายการศึกเจ้ามวยไทยเหมือนเดิม น็อกคู่ต่อสู้ด้วยจระเข้ฟาดหาง รับไปเต็มๆทีเดียว สามหมื่น บาท และแอนตาซินมอบ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับและก็เข่าลอย นอกจากนั้นยังมอบเป็นค่ารักษาพยาบาลให้แก่นักมวย ที่ได้รับการบาดเจ็บจากการชก
หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง
เอาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
สำหรับคุณกิติชัยอินมานะครับท่านทำ
ผู้ชมครับ คุณวันเพ็ญสาครวิมลนะครับเจ้าของโรงเรียนสอนตัดเสื้อวันเพ็ญครับจะมอบเงินสด หนึ่งหมื่น บาทสมทบทุนโครงการอาหารกลางวันครับโดยมีคุณสิริชัยแดงสุภานะครับประธานบริษัท บอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเป็นผู้รับมอบนะครับก็ขอขอบคุณคุณวันเพ็ญเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนนะครับซึ่งเราก็จะนำไป สมทบกับรายได้ค่าผ่านประตูที่แต่ละนัดนั้นเราเก็บกับผู้ชมท่านละยี่สิบบาทครับเพื่อที่จะเข้าไปร่วมโครงการนี้นะครับ ตอนนี้คงจะได้เยอะแล้วนะคุณสิรินทรา
ค่ะก็เรากำลังคัดเลือกอยู่นะคะเพราะว่าส่งมามากเหลือเกินนะคะแต่ก็เราก็ยังไม่ได้จำกัดนะคะสำหรับโรงเรียนที่ต้องการทุนอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนที่ยากจนนะคะส่งมาได้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะคะเจ็ดสิบสี่หมู่สิบสองตำบลอ้อมน้อยอำเภอ
ครับ
พี่เลี้ยงลงครับ
กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเจ็ดสี่หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
เรามีคณะกรรมการที่กำลังทำการคัดเลือกนะครับว่าเราจะ
ยกที่สอง
หาวิธีการที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้ได้ประโยชน์ทั่วถึงให้มากที่สุดเชิญครับคุณหมึกครับยกที่สองแล้ว
ครับยกที่สองแล้วนะครับมวยที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าเป็นมวยเข่าทั้งคู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเทพวารินก็ดีหรือพันมงคลก็ดีนะครับ ทั้งคู่ยังไม่ได้แสดงพิษสงของมวยที่ถนัดอยู่ แลกศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยการเตะ นะครับ โอ้โห ลูกนี้ โดนยอดอกไปเลยนะครับ วันนี้มาดีครับวันนี้มาดีหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ เทพวารินพยายามที่จะบี้เข้าไปเหมือนกันนะครับแต่ว่า พันมงคลนั้นก็ยังไม่ยอมเทพวาริน เล่นหมัดชุดเข้าไปเต็มๆทีเดียว ยังไม่ทำอะไรให้เป็นที่ระคายเคืองแก่ พันมงคล พันมงคลพยายาม ที่จะเตะ เทพวรินทร์ปล่อยไปสองชุดทีเดียว ปล่อยไปอีกแล้วทำไงดีทำยังไงดีนะครับยังไม่ทำอะไรกัน เทพวรินทร์เตะขวาเข้าไปอีกทีหนึ่ง เทพวรินทร์นี่ เป็นมวยในสังกัดของชุนเกียรติเพชรนะครับ ทั้งคู่ยังไม่ แสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้เห็นชัดๆจัดๆกันเลย กรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมเตือนแล้วมาชกที่นี่ต้องเต็มที่หน่อย โอ้โห ลูกนี้พันมงคลเจอขวาเข้าไปเต็มหน้าทีเดียว พันมงคลแกเจอชุดใหญ่เข้าไปเหมือนกันนะครับ เทวรินพยายามที่จะ ปล่อยหมัดชุด พันมงคลนั้นก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ บางคนก็ตอบโต้ด้วยหมัดเหมือนกัน โอ้โห
โอ้โหลงแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับ ขวาเต็มๆทีเดียวครับ เตะก้านคอลงไปเลยครับ เทวารินเตะก้านคอ เอาไหมอยู่ไหมอยู่ซ้ายขวาเข้าไปทีหนึ่งโอ้โห โอ้โห โดนขวาเต็มๆไปเลยครับ มีสิทธิ์ลุกหรือไม่ กรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมนับไปแล้วยุติการชกแล้วครับเป็นนั้นว่า เทพวารินเกียรติเพชร ชนะน็อกเอาท์ในยกที่สอง
โดนเข้าไปเต็มๆเลยนะครับแข้งขวานะครับที่ก้านคอโอ้โหทั้ง
เต็มคางเลยครับ
ไม่ฟื้นนะครับลุกพยายามที่จะกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ใหม่แล้วก็โดนไปอีกชุดหนึ่งนะครับ
ครับผลการแข่งขันฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่สองนะครับ
เดี๋ยวเราจะชมภาพช้าๆกันนะครับในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับเราจะให้ดูว่าทางด้าน พันมงคลนั้นโดนเข้าไปอย่างไรครับตอนนี้ค่อยๆอาการดีขึ้นมาแล้วนะครับฟื้นขึ้นมา
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี